สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ทุกคนนะคะอยู่กับนานาค่ะ
ฝนฟูค่ะ
ใช่แล้วตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับฝนฟู่
เราอยู่กันที่หอพักในมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนั่นเองค่ะ
ใช่เพื่อนๆตื่นเต้นกันไหมครับจะได้กลับมาอยู่ที่มหาลัยแล้ว
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ใช่โดยเฉพาะน้องๆปีหนึ่งเนาะฝนฟู่
ใช่ค่ะเพราะว่าน้องๆยังไม่เคยเข้ามาเนาะค่ะ
ใช่ค่ะงั้นเรามาบอกกันสักนิดนึงดีกว่าว่าหอในแม่ฟ้าหลวงเนี่ยมีกี่หอ
ค่ะ ค่ะหอในของมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนะคะมีทั้งหมด18หลังคานั่นเองค่ะพี่นานา
ใช่แบ่งเป็นหอชายทั้งหมดค่ะสองหอ
ค่ะ
แล้วก็ที่เหลือจะเป็นหอหญิงค่ะเป็นหอรุ่นพี่ทั้งหมดค่ะสองหอแล้วก็จะเป็นหอนักศึกษาต่างชาติอีกหนึ่งหอค่ะ
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
แล้วปีนี้พิเศษมากๆเลยค่ะฝนฟู่
ค่ะ
น้องๆสำหรับน้องๆปีหนึ่งสามารถเลือกได้ว่าที่จะอยู่หอในหรือว่าจะอยู่หอพักด้านนอก
ค่ะ
แล้วก็สามารถเลือกได้ว่าจะอยู่หอกับใครสามารถเลือกรูมเมทได้
อ่าเพราะปกติทุกปีจะไม่มีนะคะเพราะว่าเขาจะสุ่มรายชื่อเอาใช่ค่ะ
อ่า ใช่
ซึ่งปีนี้ก็พิเศษจริงๆค่ะ
ใช่แล้วรูเมทเนี่ยเป็นยังไงบ้างอยู่กันกี่คนอะฝนฟู่บอกน้องหน่อย
ก็คือรูเมทนะคะถ้าเป็นหอ F หรือว่าหอลำดวนนะคะก็จะอยู่ด้วยกัน4คนนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วก็เป็นสักทองสองคน
ใช่สักทอง2คนนั่นเอง
อ่ะในหอเนี่ย เรามาดูกันสักนิดหนึ่งว่าเขาให้อะไรเรามาบ้าง
ค่ะของส่วนกลาง
ใช่
ค่ะซึ่งภายในหอนะคะก็จะมีเตียงนะคะ
อ่า มีเตียงขนาด3 ฟุตครึ่งให้น้องๆได้นอนกันอย่างสบาย
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่มีโต๊ะอ่านหนังสือ ที่ให้น้องๆได้นั่งเรียนกัน
ค่ะ ค่ะ
มีตู้เก็บของ
แล้วก็มีตู้ ค่ะไม่ใช่
มีตู้เสื้อผ้า
ใช่ค่ะ
อ่ น้องๆอย่าลืมนะคะพกกุญแจมาล็อกด้วยเพื่อความปลอดภัยแล้วเราก็มีพัดลมให้ด้วยหนึ่งตัวฝนฟู่
<laughs> ค่ะ
แล้วแต่ว่าน้องๆเนี่ยสามารถพกอะไรมาได้บ้าง
อย่างแรกเลยนะคะเราต้องพกอุปกรณ์เครื่องนอนค่ะไม่ว่าจะเป็นผ้าปูที่นอนนะคะผ้าห่มค่ะหรือว่าหมอนนะคะย้ำอีกหนึ่งรอบค่ะผ้าปูที่นอนต้องเป็นขนาด
อ่า 3 ฟุตครึ่ง
3.5 ใช่ค่ะ ค่ะและไม่ใช่แค่นั้นนะคะ น้องๆหรือว่าเพื่อนๆอาจจะเตรียมพวกยาอุปกรณ์ของตัวเองนะคะ
ใช่ของใช้ส่วนตัวต่างๆยาประจำตัว
ใช่ เมื่อ ใช่ค่ะ
ใช่อุปกรณ์การเรียนต่างๆเสื้อผงเสื้อผ้า
ค่ะ
อย่างนี้แล้วพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าฝนฟู่
ใช่ค่ะเครื่องใช้ไฟฟ้าก็เอามาเล็กๆน้อยๆได
ใช่เล็กๆน้อยๆไดร์เป่าผมเครื่องหนีบผมทำผม
้ ค่ะ ค่ะ
รีดผ้าอะไรอย่างนี้ได้
หรือว่าพัดลม
พัดลมใช่มีเป็นของส่วนตัวได
ใช่ค่ะ ห้รือแม้แต่จะเป็นพวกการเรียนก็เป็นคอมพิวเตอร์หรือแล็ปท็อปนั่นเองค่ะ
ใช่ แล็ปท็อป iPad อะไรเอามาได้หมดเลยแต่ว่า
ใช่
พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าใหญ่ๆอย่างเงี้ยอย่างแบบแอร์ตั้งโต๊ะอย่างเงี้ยขอสงวนแล้วกันเนาะ
ค่ะ <chuckles> ใช่ค่ะ
แล้วก็ที่นี่นะคะไม่อนุญาตให้ทำกับข้าวค่ะไม่สามารถทำอาหารได้ใช่พวกหม้อหุงข้าวไมโครเวฟเงี้ยไม่ต้องเอามาค่ะเพราะว่า
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
ในส่วนกลางของเราค่ะฝนฟู่
ค่ะก็มีเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นไมโครเวฟนะคะพวกเครื่อง
ตู้เย็น
ตู้เย็นค่ะแล้วก็
เครื่องทำน้ำร้อน
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วน้องๆอาจจะกังวลใจว่าพี่คะพี่คะมาอยู่หอในเนี่ยเข้าห้องน้ำยังไง อ่า
อ่า เข้าห้องน้ำยังไงก็คือในหอเอฟนะคะจะเป็นห้องน้ำรวมนั่นเองค่ะแล้วถ้าเป็นลำดวนนะคะจะมีห้องน้ำในตัวค่ะ
ใช่สำหรับห้องน้ำรวมเนี่ยก็จะมีแม่บ้านทำความสะอาดให้แต่ว่าถ้าเป็นห้องน้ำในตัวเนี่ยน้องๆต้องรับผิดชอบกันเอง
ค่ะ ใช่ค่ะก็เตรียมพวกอุปกรณ์ทำความสะอาดมา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าหนาวเนี่ยเรามีเครื่องทำน้ำอุ่นให้
ใช่ค่ะ
อุ่นสบายกายอย่างแน่นอนและที่สำคัญค่ะฝนฟู่ในช่วง
<chuckles>
New Normal แบบนี้
ค่ะ ค่ะ
เราก็ต้องมีมาตรการป้องกันตัวเองและป้องกันผู้อื่นนิดนึง
ค่ะ
โดยที่เรามีนี่ค่ะ MFU Start
ค่ะ
เป็นเว็บแอปพลิเคชันของมหาวิทยาลัยของเราที่น้องๆจะได้สแกนเข้าห้องเรียนสแกนเข้าหอพักในทุกๆที่ค่ะสแกนเข้าสแกนออกอย่างนี้เนาะแล้วก็มีการรักษาความปลอดภัยอย่างแน่นอนค่ะหอของเรามีรปภ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อ่า
ซึ่งเฝ้ายาม24ชั่วโมงค่ะ
ใช่ค่ะแล้วเข้าออกก็มีการแบบให้เสียบบัตรมา
อ่า
ให้เสียบบัตรประจำตัวหอพักอย่างนี้ และนี่นะคะก็คือหอพักในมอแม่ฟ้าหลวงของเราก็จบการรีวิวไปแล้วค่ะฝนฟู่
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะและเพื่อนๆอย่าลืมนะคะอยู่หอพักอย่างไรให้ปลอดภัย
ค่ะ
สแกนอุณหภูมิก่อนเข้าห้องมีการล้างเจลล้างมือและเว้นระยะห่างค่ะฝนฟู่
ใช่ค่ะมีการใส่แมสนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะและที่สำคัญค่ะอย่าลืม MFU Start ของเราค่ะ
ใช่ค่ะ
เราจะได้ใช้ชีวิตกันอย่างปลอดภัยในแม่ฟ้าหลวงนะคะแล้วเจอกันที่มหาลัยแม่ฟ้าหลวงค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ยเจอกันค่ะ